Facebook เพิ่งเปิดตัว Bulletin ไปนะครับผมเป็นฟังก์ชันที่ทำออกมาดูแยกออกจาก Facebook เป็นเอกเทศเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะมาไม้ไหนแล้วนักการตลาดอย่างเราเนี่ยควรจะมองจะเล็งเล่นยังไงกับไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับของใหม่ใหญ่บึ้มของ Facebook ตัวนี้ ถ้าเราลองดูจากในเว็บไซต์ของเขานะฮะจะเห็นอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามัน obvious มากๆเลยคือเนี่ยฮะ ไม่ติด tagging อะไรเลย อันเนี้ยมันคล้องกับจุดยืนที่ มาร์คพยายามจะบอกว่าอ่าเนี่ย Bulletin เนี่ย มันออกมาเพื่อแยกออกจาก Facebook นะ เป็นอันแยกออกมาเลยไม่เกี่ยวกันเลย ก่อนหน้านี้ที่ทำอะไรออกมาเนี่ยคืออันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ทำขึ้นมาเพื่ออยากจะให้ครีเอเตอร์เนี่ยได้มีพื้นที่ในการเล่นของตัวเองนะครับ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ดูเหมือนสื่อต่างประเทศจะมองว่าเขาเป็นคู่แข่งกับ เอ่อ Substack นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนเนี่ยมาพวกครีเอเตอร์นะหรือว่า Publisher นักเขียนเนี่ยมาทำผลงานลงในแพลตฟอร์มได้ แล้วก็เก็บเงินจากคนที่มาดูนะครับ ซึ่งจริงๆ Twitter เนี่ยก็เพิ่งซื้อสตาร์ทอัพเจ้าหนึ่งมาชื่อว่า Revue นะครับ R E V U E นะฮะ โดยที่แพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยสมมุติว่าครีเอเตอร์เนี่ยเก็บตังค์ร้อยเหรียญเนี่ยเขาก็จะหักค่าตงไป สิบ เหรียญหรือว่า ห้า เหรียญนะครับก็คือ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่เจ้าว่าเจ้าไหนจะคิดมากคิดน้อยนะครับผม ส่วนของ Facebook เนี่ยเปิดตัวเจ้าตัว Bulletin มาแล้วบอกว่าครีเอเตอร์ที่เข้ามาอยู่กับ Bulletin เนี่ย เก็บตังค์ได้เท่าไหร่เอาไปเลย นะครับ เอาไปเลย ไม่หักศูนย์บาทดะเก็บร้อยได้ร้อยเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีแบบการใช้ราคาทุ่มตลาดนะครับและกับกับเขาเรียกนะทำลายคู่แข่งให้ตายอ่ะเนาะซึ่งเป็นวิธีที่สตาร์ทอัพต่างๆ ก็ใช้กันเป็นประจำในการที่ถล่มคู่แข่งที่เป็นสตาร์ทอัพรายเล็กรายน้อยให้ตายก่อนแล้วตัวเองก็ค่อยขึ้นราคานะครับเขาเรียกกันว่าเป็นเอ่อ predatory pricing เป็นปกติ ทั่วๆไปที่ใช้กันนะ เอาง่ายๆอย่างบ้านเราก็คือตอนที่เปิดตัว Food Delivery ใหม่ๆจำได้ไหมล่ะว่าส่วนลดเยอะแค่ไหน แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างนะฮะค่าส่งค่าส่งนะฮะ เป็นเทคนิคปกตินะครับ เอาล่ะ คราวนี้ในเมื่อ Facebook เนี่ยยอมขายขาดทุนกับตรงนี้ทุ่มตลาดอย่างเงี้ย เขา เอาพูดกันตรงๆ โลกไม่สวย เขาก็ต้องมีวัตถุประสงค์บางอย่างที่ทำไมถึงเลือกที่จะทำตรงนี้นะฮะ ซึ่งเว็บไซต์ในต่างประเทศก็เริ่มเขียนถึงตรงนี้แล้วแหละเนาะอย่าง The Verge นะครับเนาะหรือว่าอย่าง Washington Post นะฮะก็เริ่มเขียนแล้วว่านี่มันไม้เนี้ยเนี่ยคือ ไม่เก็บตังค์เนี่ยคือมีอะไรแอบแฝงอยู่ใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Washington Post ที่เขียนไว้ลึกมากเลยเนี่ยเขียนว่าเนี่ยครับ losing money to crush rival come in for scrutiny นะครับ ก็คือเอ่อเล็งไว้เลยชัดเจนว่ายังไง Facebook ก็ต้องมาเพื่ออะไรบางอย่าง ซึ่งผมวิเคราะห์ประมาณนี้นะครับว่าเขาต้องการ เอางี้อ่ะเขามองเขาเริ่มมองเห็นแล้วแหละว่า Publisher ที่ Quality คุณภาพดีๆเนี่ยเริ่มเบื่อ Facebook และเริ่มไม่ใช้ Facebook Page เป็นตัวหลักในการโพสต์คอนเทนต์ เริ่มหนีไปทำหลักๆ คือหนีไปหาแพลตฟอร์มอื่น ซึ่งอย่างในต่างประเทศก็อย่างที่เอ่ยชื่อไปเนาะแต่อย่างเมืองไทยเนี่ยผมว่า เริ่มเห็นแล้ว คนเริ่มหนีไปทำพอดแคสต์ทำ Clubhouse ทำ YouTube เยอะขึ้นทำ Blockdit ซึ่ง ก็แต่ละอันก็มีจุดเด่นแตกต่างกันไปโดยเฉพาะอย่างเมืองไทยใน Blockdit เนี่ย พวกกลุ่มครีเอเตอร์ที่ แบบเน้นคอนเทนต์ที่แบบความรู้หรือคนอ่านแบบชอบอ่านอะไรที่มันโฟกัสอะแล้วตัวคนอ่านเองก็รู้สึกเบื่อ Facebook ที่มันมีเหมือนกับ noise เยอะด้วยนะครับ ก็เริ่ม move ไปตรงนั้น แล้วก็เริ่มเกิด ecosystem ของการสร้างเงินสร้างรายได้จากการทำคอนเทนต์บน Blockdit แนวโน้มนี้เกิดนี้แนวโน้มนี้เกิดขึ้นทั่วโลกและ Facebook เองก็คงปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ไหวนะครับ ก็เลยทำตัวนี้ออกมาเพื่อหยุดเลือดไหล การการที่ครีเอเตอร์มือดีๆ จะเลือดไหลออกจากแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ ผมว่านั่นคือเหตุผลที่ หนึ่ง ที่ Facebook เลือกเปิด Bulletin แบบที่ไม่มี tracking อะไรเลย นะครับผม อันที่ สอง สาเหตุที่ สอง ก็คือ เขาต้องการจะเติบโตตัว Facebook Pay ซึ่งชัดเจนมากๆตรงนี้ เพราะว่าเขาประกาศชัดเจนนะครับว่า ถ้าใครจะ support Creator บน Bulletin ต้องจ่ายตังผ่านตัว Facebook Pay สำหรับค่าสมาชิกต่างๆนะครับ แล้วผมคาดการณ์อย่างนี้ครับว่า ตัว Creator ที่จะสามารถเข้าร่วม ตัว Bulletin ได้ มันจะไม่ใช่ว่าใครสามารถสมัครได้นะ แต่มันน่าจะอนุญาตให้เฉพาะ Creator ที่มีโปรไฟล์ดีๆ มียอดวิวเยอะบน Creator Studio เดิมบน Facebook อะครับ ให้สามารถสมัครเข้ามาจอย Bulletin ได้ แล้วเขาจะเลือกคัดเฉพาะ คนที่เน้นทำคอนเทนต์จริงๆ Publisher จริงๆ ไม่ใช่แบรนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับแบรนด์เนี่ยตอนนี้ก็ ก็พักไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าเราจะจัดการยังไง ถ้าเราเป็นนักการตลาดหรือแบรนด์นะครับอ่ะถ้าสำหรับครีเอเตอร์เนี่ยก็คือ ผมว่าเขาเลือกแหละนะครับ เพื่อที่จะให้มีคุณภาพ แล้วกะว่าให้ครีเอเตอร์เข้ามาให้มากพอ หลังจากนั้นเนี่ย ค่อย หลังจากฆ่าคู่แข่งเสร็จเสร็จหมดแล้วนะ ก็คือ ค่อยเก็บตังค์เก็บส่วนแบ่งหลังจากนั้น หรืออีกทางหนึ่งก็คือเริ่มมีการเปิดให้ยิงโฆษณา ในนี้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆมันจะคล้ายๆกับพวก Medium หรืออะไรเงี้ยหรือแพลตฟอร์มอื่นๆที่ทำอะไรแบบนี้ที่ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายตังค์ก็เริ่มมีการให้ยิงโฆษณาในระบบก็แบ่งรายได้จากการยิงโฆษณากันไป นะครับผม โอเค คราวนี้กลับมาที่โจทย์ของเรา main ๆดีกว่าว่า แล้ว สำหรับนักการตลาดล่ะ เอาไงดีนะครับสำหรับนักการตลาดเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะคิดนะครับมองเกี่ยวกับเจ้าตัว Bulletin เนี่ยก็คือง่ายๆเลยคือผมว่าตอนนี้สำหรับนักการตลาดใจเย็นอย่าเพิ่งรีบโดดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนตอน Clubhouse ไม่รู้โดดกันเข้าไปทำไมเยอะแยะมากมายนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นเกมของ creator ให้ creator เขาไหลกันเข้าไปเล่นก่อนเขาหลักเข้าไปสร้าง ecosystem ก่อน มันอาจจะ success หรือไม่ success ก็ได้เราไม่รู้นะครับนั่นละเรื่องแรก ต่อมาคือแต่ถ้าแบรนด์จะเล่นเนี่ยแบรนด์ที่เหมาะสมจะเล่นเนี่ยควรจะเป็นแบรนด์ที่ทำ brand journalism อยู่แล้วเท่านั้น ซึ่งอย่างในต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างอย่างเช่น Airbnb ที่มีการทำนิตยสารทำบล็อกทำคอนเทนต์กันเป็นล่ำเป็นสันเป็นรายการ อย่างเงี้ยเหมาะนะครับหรือว่าอย่างในเมืองไทยเนี่ยผมว่าแบรนด์ที่พอจะเหมาะก็จะมีโจรสลัด ที่เขามีตั้งทีม Publisher ทำมันจริงจังเลย หรือว่าอย่างพวก e-commerce Shopee Lazada พวกเนี้ยเขาทำ brand journalism หรือแบรนด์ทำคอนเทนต์เป็นของตัวเองเยอะมากๆเนี่ยถึงเหมาะที่จะเริ่มมาเล่นนะครับ ค่อยพิจารณาแต่ว่าสำหรับแบรนด์ที่เป็นระดับไซส์กลาง หรือไม่ได้ทำคอนเทนต์มากมาย เน้นโฆษณาเป็นหลัก ผมว่ายังไม่ใช่เกมของคุณ พักก่อนใจเย็นสวยใจลึกๆนะครับ ก็รอดูกันต่อไปเนาะแล้วยังไงก็ลองจับตากันดู ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจอัปเดตอีกเกี่ยวกับ Bulletin เดี๋ยวผมเอามาแชร์ให้ฟังแบบนี้เรื่อยๆนะครับ หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้วิดีโอเกี่ยวกับเรื่องไหนอีกก็บอกกันมานะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือก็อย่าลืมกด subscribe ไปในทุกช่องทางของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ Facebook subscribe YouTube แชร์ให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนิดนึงเนาะแล้วก็ถ้าคิดว่า Bulletin เนี่ยอนาคตจะเป็นยังไง ไม่เห็นด้วยกับผมยังไงเนี่ยก็แชร์กันมาได้นะ อยากอยากเห็นคอมเมนต์นะครับจะเห็นต่างจากผมก็ไม่เป็นไร อยากฟังอยากได้ความคิดเห็นเพิ่มเติมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน่าสนใจเดี๋ยวเอามาแชร์กันในนี้ด้วยนะครับ